8. นิคันธวัตถุ เรื่องนิครน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 316 สัตว์ทั้งหลายผู้ละอายในสิ่งที่ไม่ควรละอาย และไม่ละอายในสิ่งที่ควรละอาย ชื่อว่าถือมั่นมิจฉาทิฏฐิย่อมไปสู่ทุคติ 317 สัตว์ทั้งหลายผู้เห็นสิ่งที่ไม่ควรกลัวว่าควรกลัว และเห็นสิ่งที่ควรกลัวว่าไม่ควรกลัว ชื่อว่าถือมั่นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมไปสู่ทุคติ 9. ติทิยสาวกวัตถุ เรื่องสาวกเดียรถี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่สาวกของเดียรถีดังนี้ 318 สัตว์ทั้งหลายผู้เห็นสิ่งที่ไม่มีโทษว่ามีโทษ และเห็นสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ ชื่อว่าถือมั่นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมไปสู่ทุคติ 319 สัตว์ทั้งหลายผู้รู้สิ่งที่มีโทษว่ามีโทษ และรู้สิ่งที่ไม่มีโทษว่าไม่มีโทษ ชื่อว่าถือมั่นสัมมาทิฏฐิ ย่อมไปสู่สุคติ นิรยวรรคที่ 22 จบ 23 นาควรรคหมวดว่าด้วยช้าง 1. อัตทันตวัตถุ เรื่องการฝึกตน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระอานนท์ดังนี้ 320 เราจักอดกลั้นถ้อยคำล่วงเกิน เหมือนพญาช้างในสงคราม อดทนลูกศรที่ตกจากแหล่ง เพราะคนจำนวนมากเป็นผู้ทุศีล 321 คนทั้งหลายนำสัตว์พาหนะที่ฝึกแล้วไปสู่ที่ประชุม พระราชาย่อมทรงพระราชพาหนะที่ฝึกแล้ว ในหมู่มนุษย์ คนที่อดกลั้นถ้อยคำล่วงเกินได้ ชื่อว่าเป็นผู้ฝึกตนได้แล้ว เป็นผู้ประเสริฐที่สุด 322 ม้าอัสดร ม้าอาชาไนย ม้าสินทบ ช้างใหญ่ ที่ได้รับการฝึกหัดแล้ว เป็นสัตว์ประเสริฐ แต่คนที่ฝึกตนได้แล้ว ประเสริฐกว่าสัตว์พาหนะเหล่านั้น 2. หัตถาจารยะปุพกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุผู้เคยเป็นนายควานช้าง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุผู้เคยเป็นนายควานช้างดังนี้ 323 แท้จริงบุคคลไม่สามารถไปสู่ทิศที่ยังไม่เคยไปด้วยญาณเหล่านี้ แต่บุคคลผู้ฝึกตนแล้วสามารถไปสู่ทิศที่ไม่เคยไป ด้วยตนที่ฝึกแล้ว ที่ฝึกดีแล้ว 3. ปริชินพรามณปุตตวัตถุ เรื่องบุตรของนายพราหมณ์ชลา พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่บุตร4 คนของพราหมณ์ชราดังนี้ 324 ช้างกุญชรชื่อธนปาลกะ ตกมันจัด ห้ามได้ยาก ถูกขังไว้ ไม่ยอมกินฟ่อนหญ้า เพราะระลึกถึงแต่นาควัน 4. ปเสนทิโกศลราชวัตถุ เรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศล พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้ แก่พระเจ้าปเสนทิโกศลผู้เสวยพระกยาหารมากดังนี้ 325 เมื่อใดบุคคลผู้ถูกความง่วงเหงาครอบงำ บริโภคมาก ชอบแต่นอนกลิ้งเกลือกไปมา เมื่อนั้นเขาย่อมมีปัญญาเฉื่อยชา เขาชอบห้องเป็นอาจิน เหมือนสุกรอ้วนที่เขาขุนด้วยเศษอาหาร ฉะนั้น 5. สานุสามเณรวัตถุ เรื่องสานุสามเณร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่สานุสามเณรดังนี้ 326 แต่ก่อนจิตที่ได้ท่องเที่ยวไปในอารมณ์ต่างๆ ตามความปรารถนา ตามความต้องการ ตามความสบาย วันนี้เราจะข่มจิตนั้นโดยอุบายอันแยบคาย เหมือนควานช้างปราบพยศช้างตกมันฉะนั้น 6. ปาเวลกะหัตถิวัตถุ เรื่องช้างปาเวรกะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 327 เธอทั้งหลายจงยินดีในความไม่ประมาท จงตามรักษาจิตของตน จงถอนตนขึ้นจากลม เหมือนช้างกุญชรที่จมลงในเปลือกตม ถอนตนขึ้นได้ ฉะนั้น 7. สัมพหุละภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุหลายรูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ 328 ถ้าบุคคลพึงได้สหายผู้มีปัญญารักษาตน เที่ยวไปด้วยกันเป็นสาธุวิหาริก เป็นนักปราชญ์ ครอบงำอันตรายทั้งปวงได้แล้ว พึงมีใจแช่มชื่น มีสติ เที่ยวไปกับสหายนั้นเถิด 329 ถ้าบุคคลไม่พึงได้สหายผู้มีปัญญารักษาตน เที่ยวไปด้วยกันได้ เป็นสาธุวิหาริก เป็นนักปราชญ์ ก็พึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเถิด เหมือนพระราชาทรงละทิ้งแคว้นที่ทรงชนะแล้ว ทรงประพฤติอยู่ผู้เดียว และเหมือนช้างมาตังคละทิ้งโขลงอยู่ตัวเดียวในป่า ฉะนั้น 330 การเที่ยวไปของบุคคลผู้เดียวเป็นความประเสริฐ เพราะคุณเครื่องความเป็นสหายไม่มีในคนพาล อันหนึ่ง บุคคลควรมีความขวนขวายน้อย เที่ยวไปผู้เดียว ไม่พึงทำความชั่ว เหมือนช้างมาตังคะเที่ยวไปตัวเดียวในป่า ฉะนั้น 8. มารวัตถุ เรื่องมาร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่มารผู้มีบาปดังนี้ 331 เมื่อมีกิจเกิดขึ้น สหายทั้งหลายนำสุขมาให้ ความยินดีเป็นปัจจัยตามมีตามได้นำสุขมาให้ ในเวลาสิ้นชีวิต บุญนำสุขมาให้ การละทุกข์ได้ทั้งหมดนำสุขมาให้ 332 ในโลก การเกื้อกูลมารดานำสุขมาให้ การเกื้อกูลบิดานำสุขมาให้ การเกื้อกูลสมณะนำสุขมาให้ การเกื้อกูลท่านผู้ประเสริฐนำสุขมาให้ 333 ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วนำสุขมาให้ การได้บัญญานำสุขมาให้ การไม่ทำบาปทั้งหลายนำสุขมาให้ นาควรรคที่ 23 จบ